สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับ อยู่กับหมวดของ Carano Chess นะครับเพื่อนๆ โอเค อ่า คอมโบวันนี้นะครับ ผมจะหยิบเล่นเป็น Norman Saint นะครับ Norman Saint โอเค ก็จะเป็นคอมโบต้นเกมกลางเกมนะครับ แล้วก็ late game อาจจะต้องหาตัวมาช่วยก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าฮีโร่มันเหลือตัวไหนนะครับ คอมนี้จะได้ในเรื่องของ Norman มันจะได้ support มาด้วยนะเพื่อน ได้ support มาช่วยยื้อได้นะครับ อ่า มันเป็นคอมโบต้นเกม ผมอาจจะดองแค่สิบเหรียญพอนะครับ เราจะหาฮีโร่ไปยาวๆเลย ดูก่อน ถ้าได้ฟลอเรนติโนก็เอา แต่ถ้าไม่ได้ฟลอเรนติโนนี่ก็คืออาจจะไม่ดองนะครับ อุ้ย ลืมกดเอมิลี่ เอาตัวนี้ก่อนเพื่อนไอริเนาะ
The art of the
อ่า ในอย่างน้อยได้ตัวนี้มาด้วย
find a way.
นินจามาด้วยนะครับ ลืมกดเอมิลี่ครับเมื่อกี้ <laughs> ว่าจะกดเอมิลี่ดันมากด หาฮีโร่ใหม่นะครับ อย่างน้อยนะถ้าแพ้ขอให้แพ้แบบสูสีนะครับ แต่ถ้าชนะได้จะดีมากนะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นการรักษาพลังชีวิตไว้ก่อนนั่นเอง อ่ะโอเค น่าจะชนะได้นะครับ ชนะได้ก็โอเคครับ เรารักษาพลังชีวิตไว้ก่อนนะครับ ต้นเกม late game ค่อยมาดูอีกทีนึงว่าจะพลิกได้หรือเปล่านะครับ
What is my target?
อืม ตัวไม่มาวะ ตัวไม่มา ตัวไม่มา ดูก่อนเนาะ ถ้าชนะปั๊บเราก็ขายตัวนี้ทิ้งนะครับนี่ เดียซี่ทิ้งเนาะ เราก็จะได้เป็นยี่สิบเหรียญพอดีนะครับ แต่ถ้าแพ้ก็ แพ้ก็ปล่อยเลย ถ้าแพ้อาจอาจจะหยิบไวโอเลตมาก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมว่าอาจจะไหวนะเพื่อน โอ้โห ไม่ไหว เฮ้ย โอ้โห เพื่อนนิดเดียว ทีเดียว เสียดาย
What is
จริงๆ รอบนี้ขึ้นได้นะครับ จำเป็นต้องขายตัวนี้ทิ้งไปก่อน
Master of the secret martial art?
เอา เอาเป็นสี่ตัวนะครับ รอบนี้ เอาเป็นสี่ตัว ก็คือว่าทำยังไงก็ได้เพื่อนให้เรายื้อไปถึงช่วงของ late game ให้ได้นะครับ นั่นแหละ คือสิ่งสำคัญนะครับ แต่ถ้าเรายื้อได้ก็โอเค แต่ประเด็นคือตอนนี้ผมอยากได้ฟลอเรนติโน่ไงแล้วมันไม่มาไง อ่า นี่ไงพูดถึงก็มาเลย
What is my time?
อ่า ยอนก็มาเพื่อน อลิสก็มาแต่อลิสเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่นะ ได้เป็นเผ่าด้วย Norman นี้ขึ้นเป็นหกตัวนะครับเนาะ ก็หนึ่งในนั้นก็จะมีนี่แหละ มีฟลอเรนติโน เอมิลี่ด้วยครับ ก็อาจจะต้องเอาเป็นแอนเนตแอนเนตกับอลิสด้วยนะครับ ได้เป็น support เอาไปป้องกัน carry นะครับ ต้นเกมมีใช้เป็นเผ่าเซนอะไรนี่แบกดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันทำให้เขาติดมึนไง อ่ะผมขึ้นฮีโร่เลยนะครับ ขึ้นฮีโร่ไปเลย เอาให้เยอะๆไว้ก่อนนะครับ เยอะๆไว้ก่อน ถ้าแพ้ก็จริงๆขาตัวนี้ทิ้งเลยก็ได้นี่ฮายาเตะนี่ เราทำแค่สองดาวก็เพียงพอแล้วครับ อ่า ก็มีโอกาสได้อ่ากิลเดอร์สามดาวนะครับ เอมิลี่สามดาวได้ก็โอเคด้วยเนาะ แต่ damage key damage หลักๆของเราตอนต้นเกมก็คือยอนนะครับ ยอนเป็นฮีโร่ต้นเกมที่เราต้องทำให้ได้นะครับ โอ้โห มันเอาเขาเอาตัวอันนี้ผมไป อ่ะโอเค ก็จัดการไปได้นะครับ รักษาพลังชีวิตไว้ได้อีกหนึ่งเกมนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ยื้อ ให้พยายามลงฮีโร่ลงอะไรให้มันยื้อไปได้ถึงช่วง late game นี่แหละครับ เดี๋ยวคอมโบเซนก็ต้องดูก่อนนะเพื่อนว่าจะออกมาประมาณไหนนะครับ เพราะว่าตัวมันขยับได้ตลอดเวลานะครับ โอ้ เทลมา
The universe unfolds. I will see my destiny to the end.
ผมเล่นเป็นเทลดีกว่านะครับ เพราะว่ามันมี stun ด้วยไง หยิบมาไว้ก่อนนะครับ ตัวโหดๆนี่ อาจจะไม่ขึ้น norman หกก็ได้ อาจจะขึ้น norman สักสี่อ่าสักสักสามก็ได้นะครับ ดูก่อน ถ้าเกิดเทลมันมาสองดาวไง มันก็ควรจะหยิบไว้นะครับ อันนี้ถ้าเราชนะเราก็ได้หนึ่งเหรียญขึ้นมา เห็นปะก็เป็นสามสิบเหมือนเดิมนะครับ อืม ไม่มี ถ้ากดเข้าไปก็ได้แค่ ไม่ถึงเลเวลหกอยู่ดี โอเค ก็ยืนไว้แบบนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราหากิลเดอร์ให้มันได้สามดาวนี่แหละเพื่อน รอบนี้สูสีอยู่นะครับ แต่ว่าผมมีเทลไง ตัวทีเด็ดเลยนะครับ เทลนาร์ เทลนาร์ฟลอเรนติโนอะไรประมาณนี้นะครับ เป็น เป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับ ตัวต้นเกมนะครับ แต่ว่าเทล เทลมันก็เป็นตัว late game ด้วยแหละ แต่ถ้าได้ตั้งแต่ต้นเกมมานี่คือบอกเลยว่าสบายนะครับ โอกาสที่ผมจะเจอเทลจริงๆมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไง แต่ว่าผมก็เจอนะครับ
Let there be light. Ground control, we have ignition.
ไม่ได้ลงเป็น norman อีก อีกตัวหนึ่งไง โอ้โห รอบนี้มีแววว่าจะแพ้นะครับ โดนอีกนิด skill แบบวงกว้างไง เขามี item พลังงานนะครับนี่
The fragrance of romance is truly intoxicating.
อืม เอาตัวไหนลงไปดีครับ เซนตัวที่สี่หรือเปล่า หรือจะลงเป็น norman หรือไม่ก็ขึ้นเลเวลต่อไปนะครับ เลือกได้หลายทาง โอ้ ตัวนี้มา เก็บเก็บเก็บ
I can bench press forty.
แรดนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้เพื่อน มันมาช้ามาก ข้ามไปเลยนะครับ
The fragrance of romance is
กิลเลอร์ต้องการแค่ตัวเดียวเพื่อน เราต้องหาให้มันเจอนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเลเวลต่อไป ตอนนี้โอกาสเจออยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณหนึ่งในสามนะครับ ได้อยู่ รอบหน้าอาจจะสุ่มสักสองรอบแล้วกัน ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็ ก็ข้ามนะครับ เพราะว่าเซนนี่ผมจะเล่นเป็นแค่คอมโบแค่สี่พอนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้ากิลเดอร์ไม่ได้สามดาวปั๊บ เราสลับไปเป็นซีเนียลทันทีเลยนะครับ มันจะมีข้อดีกว่า ก็ต้องลองดูนั่นแหละครับ ว่าตัวมันจะออกมาตามไหน เพราะบางทีตัวมันบังคับไม่ได้ไง มันอยู่ที่ดวงนะครับ เวลาสุ่มหมดนี่ตอนแรกว่าจะเล่นเป็น norman หก ผมก็เปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผนไปไปเรื่อยนะครับ ฮึบ ไม่มาด้วย โอ้โห ไม่คุ้มเลย อ่ะ ขึ้นเลเวลเลยไปเลยแล้วกัน
Look upon my might and despair. I can bench press forty gold bars.
กองหลังโดนทะลุ อ่ะ ไม่เป็นไร มีฟลอเรนติโนเดินมาช่วยนะครับ ก็รอดตัวไป เฮ้ย ไหวปะเนี่ย โอ้โห ดีนะ ฟลอเรนติโนจิ้มทันนะครับ รอดตัวไปนะเพื่อนรอบนี้ อลิสมา สงสัยต้องลงเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกัน อ่า มีประมาณนี้ก่อนนะครับ ลง เซฟไปก่อน กิลเดอร์ก็ต้องไปลุ้นเอาอีกทีนะเพื่อน ตอนนี้มันเหลือแค่เก้าตัวไง โอกาสที่เราเจอก็มีน้อยลงเรื่อยๆ แล้วโอกาสเปอร์เซ็นต์สุ่มเจอมันก็น้อยด้วยนะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งในห้าก็ต้องลองวัดดวงดูแหละว่าจะเจอไหม แต่ถ้าไม่เจอเราค่อยๆขยับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสล็อตแบบมันเต็มจริงๆ ตอนนี้ก็คือห้อยเป็นเซนส์สองไปก่อนให้มันมีโอกาสติดมึนนี่แหละครับ พอมันติดมึนปั๊บเราจะได้แบบมีโอกาสสวนเขาไปนะครับ โอ้โห โอเค ฟลอเรนติโนจิ้มได้พอดีนะเพื่อน จริงๆตอนนี้ที่ชนะได้นี่มีแต่ฟลอเรนติโนล้วนๆเลยนะครับ เทนก็มาเนี่ยเห็นว่าเทนสายถึกนะครับ เอาเอาไว้ก่อน เอนโซมาบ่อยมากเลยนะ แต่ผมยังไม่ได้หยิบไง สล็อตไม่ว่าง จริงๆที่ผมชนะได้เพราะฟลอเรนติโนล้วนๆเลยนะครับ ตัวเดียวนี่แบก แบกต้นเกมดีมากๆนะครับ
Who wants to play a game?
ประเด็นคือยอนผมไม่เจอสองดาวเนี่ย เจอแค่ตัวเดียวเอง ตัวที่แบกทีมเลยนะครับนี่ยอนอีกตัวหนึ่งนี่ แต่ดันไม่เจอฮีโร่เลย ก็ต้องยอมขึ้นไปซีเนียร์ไว้แหละ เพราะว่าตัวมาแล้ว นอร์แมนอาจจะเป็นสามตัวนี้แหละเพื่อน อลิส อ่า แอนเนต แล้วก็ฟลอเรนติโนนะครับ เพราะว่าผมได้เป็น support ห้อยมาเอาไว้ปกป้อง carry ไง โอ้โห ติดมึนไม่ยอม ฟลอเรนติโนจิ้มไม่ออกนะครับ เพราะว่าติดมึนนะครับ เห็นปะ ฟลอเรนติโนจิ้มสุดๆ แรงสุดๆนะครับ แล้วก็จิ้มแบบถึงใจด้วย ต้องหาไอเทมก่อนนะครับ ได้ละ
The door to another dimension opens. Now!
Water is the
This is the
Only you can prevent Master of the
ก็ระหว่างที่เป็นผู้นำก็กุมความได้เปรียบไปเลยนะครับ ลงจัดจัดเต็มไปเลย เอ่อ เซตอีกตัวหนึ่งนี่อาจจะเป็นเอนโซนะครับ ก็จริงๆลงอิงลิชได้นะ ผมก็ลืมเนาะ จะได้เป็นเซนสี่นะครับ จะได้สู้เขาได้ โอ้โห นี่เขาได้กิลเดอร์สามดาวด้วยนะครับ
Ground control, we have ignition.
ระหว่างที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเพื่อนเราก็ เดี๋ยวรีบขึ้นไปเลเวลเก้าเลยนะครับ แล้วค่อยมาหา จังหวะพลิกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้กิลเดอร์เหลือแค่หกเอเองอะเหลือน้อยมากนะครับ โอ้ยอนผมโดนแล้ว ด้านหลังเลย อาจจะไม่ไหวนะเพื่อนรอบนี้ เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่ว่ะฟลอเรนติโน อ่า เพราะว่าฟลอเรนติโนถึงจะมีเกาะเยอะอะไรแบบนี้มันจิ้มเป็น true damage ไง ไอ้พวกเคสพวกอะไรเนี่ยยืนไม่ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเจอฟลอเรนติโนจิ้มนะครับ เอาสองดาวไปก่อนนะครับอลิส
Hmm, the fragrance of romance is
ก็ต้องมาลุ้นฟลอเรนติโนสามดาวนี่แหละครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ไอตัว damage หลักๆของผมอย่างเช่นยอนอ่าเทลนัสอะไรแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ตัวครับ สวยมาก ฟลอเรนติโนรอดได้เพราะว่ามี buff ของ support นะครับ ฟลอเรนติโน มาแล้วอีกแค่ตัวเดียวเพื่อน
The fragrance of romance is truly intoxicating. The fragrance of romance is truly
จริงๆรอบหน้าถ้าจะฟื้นขึ้นเลเวลเอ่อเลเวลเก้าก็ได้นะครับ ผมว่ากิลเดอร์นี้อ่ะโอเคมีคนขายทิ้งละเหลือสิบสี่ตัวนะครับ เขาน่าจะแพ้นั่นแหละแล้วหลุดออกไป กิลเดอร์หนึ่งตัวฟลอเรนติโนก็อีกหนึ่งตัวนะครับ
The fragrance of romance is
ที่ผมจะลองแบบสุ่มกดดูเลยสักสักห้าสี่ห้ารอบ เอนโซมา โอ้เทลมานี่ไงเห็นป่ะนี่ มันเจอตัวสำคัญแบบนี้แล้วนี่มันต้องยอมกด แต่บอกแล้วว่าไอเทมห่วยมากห่วยจริงๆนะครับ โอเคผมต้องยอมสละ กิลเดอร์แล้วแหละ เพราะมันไม่มาไงทีนี้ตัวตัวสำคัญเรามาไง
Universe unfolds around me.
ไม่งั้นนี่แพ้นะครับถ้าว่าไม่ไม่เปลี่ยนแผนเห็นป่ะนี่ยอนโดนทีนี่จุกเลยนะ อ่ะ โวขาดมา แบบนี้ต้องหยิบแล้วเหรอเพื่อน ในเมื่อตัวมานะครับ
This is the sword. Victory means truth.
เอาเอนโซ
Dimension opens.
จริงๆได้เปลี่ยนกิลเดอร์ออกก็ได้เพื่อนเอาเอนโซเข้าไปแทนนะครับ อย่างน้อยมันจะมีตัว ช่วยปลดปวดแนวหลังเผื่อมันโดดไปนะครับ นี่เห็นว่าตอนนี้ผมเริ่มแพ้ละ เริ่มจะไม่ไหวแล้วเพราะว่า damage มันขาดไง ยอนผมก็ยังไม่ได้ อ่า เทลนัทผมก็ยังไม่ได้นะครับ หลายตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ครับนี่ เห็นปะหลายตัวเลยนะครับ โหโดดมาทำไมเนี่ยกองหลัง โอ้โห เอนโซตายฟรีเพื่อน เศร้า เศร้าจัดเลยเพื่อนรอบนี้ ไม่ไหวนะครับ กองหลังไม่แข็งแกร่ง มันก็เลยทำอะไรไม่ได้นะครับ จริงๆเนาะเราเปลี่ยน ถ้า Norman ออกไปหนึ่งตัว Berserker จะหาย
Let there be light.
โอเคได้สักทีเพื่อน ฟลอเรนติโนสามดาว มาละความแข็งแกร่ง
Shall vanquish darkness.
เหลือทำเหลือทำเทลสองดาวเหรอเพื่อนทำเทลนัสสองดาวนะครับ แล้วก็ จริงๆอีกตัวหนึ่งอ่ะมันไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่
What is my target?
มันมันเศษตัวหนึ่งครับเห็นใช่ป่ะนี่ norman สี่มันก็ไม่ค่อยหรือว่าผมจะเอาเป็นอันนี้มาก็ได้นี่ อ่าอะไรนะ ลิเลน่านะครับ อ่าโอเคได้เทลสองดาวเพื่อนก็จะตีแรงขึ้นนะครับ ดูซิว่าเขามีไอเทมสลับตำแหน่งไหม
I won't bite.
อ่านี่ไงเขาไม่มีไอเทมสลับตำแหน่งนะครับคนนี้คนที่สองโอ้โหคนที่สองเพียบเลย
I game.
นี่แหละคนที่น่ากลัวคือคือไอเทมชิ้นนี้แหละเพื่อนน่ากลัวสุด
What is my target?
ๆไอเทมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
Don't worry, I won't bite.
โอ้โหเพื่อนนี่แหละผมโดน โดนยับยับเลยรอบนี้นี่ แล้วเขาเหลือเทลด้วย โอ้โหไหวไหมเนี่ยไม่ใช่โดนหมดเลยเหรอเนี่ยสามแต้ม น่าจะจบแค่ที่สามนะครับ ไม่ไหว เปต้าสามดาวเป่ามาทีก็ปิวโหเลยให้ผมแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ไอเทมพลังงานก็ไม่มีวะ ไม่รู้ว่าจะยืนยังไงแล้วแล้วเหรอเพื่อน เปต้าตัวเดียวผมก็เจ็บหนักแล้วเนี่ย เปต้าเป่าทีหายนั่นไง ก็ต้องยอมจริงๆนะครับ เพราะว่าจะหลบมุมมันก็โดนสลับตำแหน่ง เปต้ามันก็เป่าทีนี่เลนกลางหายเลย อ่ะ จริงๆคอมโบนี้น่าสนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปผมหยิบมาให้ดูนะครับ ก็เปต้าเขาตัวเดียวผมเป่าทีปั๊บ carry ผมหายเลย ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะยืนมุมไหนนะครับ ยืนมุมก็ไม่ได้ ยืนมุมก็โดนนะครับ โดนอยู่ดี อ่ะโอเคเพื่อนวันนี้ก็จบแล้วนะครับ วันนี้เป็นเซตผสมนะครับ เป็นอ่า Norman Saint แล้วก็อะไรล่ะ Norman Saint carry อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แต่ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นคอมโบอะไร วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาอ่ะที่เขาเล่นมาให้ดูนะครับ ว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ